รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมตามรอยอาหารไทยแท้ๆนะคะ แต่เราจะเสริมไอเดียเก๋ไก๋ให้กับเมนูใหม่ของคุณผู้ชม วันนี้เมนูของเราก็คือแกงเขียวหวานปูม้ามะพร้าวอ่อนไข่เค็มค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ต้องเตรียมปูม้าไว้สดๆนะคะ เวลาเลือกก็ต้องเลือกสดๆจริงๆนะคะ มีเครื่องปรุงปกติของแกงเขียวหวาน แต่วันนี้เราจะมีไข่เค็ม แล้วเราก็จะมีนี่ค่ะมะพร้าวอ่อนของไทย เริ่มต้นง่ายๆด้วยการนำกระทะหรือว่าหม้อมาตั้งไฟ น้ำแกงรอยไทยนะคะ เขียวหวานซึ่งปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป 1 กล่องใหญ่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเป็นคนชอบรสชาติจัดจ้านนะคะ อยากจะใส่พริกขี้หนูเพิ่มก็ทำได้ วันนี้เราก็จะใส่พริกเขียวเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ เมื่อน้ำแกงเดือดใส่ปูม้าลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อน้ำแกงของเราเดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราจะนำมะพร้าวอ่อนลงไป มะเขืออ่อนหรือมะเขือเปราะ มะเขือพวง ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ แล้วก็นำแกงเขียวหวานของเราเนี่ยลงไปในชามได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำไข่เค็มปั้นลูกเล็กๆ มาหยอดนะคะ ไข่เค็มนี้จะช่วยให้รสชาติของแกงเขียวหวานของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานปูม้ามะพร้าวอ่อนไข่เค็ม น่ารับประทานไหมคะ เอาละค่ะ พบกับรอยไทยไอเดียได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ